ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้อยู่กับคนหลังเขานกเขาใหญ่ครับวันนี้แดดดีครับ บรรยากาศดีจากเมื่อคืนฝนตกอย่างแรงเลยครับ ตอนนี้แดดก็ดีครับผมจะมาตามตัวนี้ครับเรียกครูครับผม ขยันครูเรียกครูว่าครูครับ เป็นนกเสียงหน่อยครับ วานผมใส่ตรงเดินนี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์มาก่อนครับนกมันลงแล้วครับแต่นกมันยังไม่ติดครับครูใส่กันอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปตามดูครับว่าจะมานไหม ก็ติดตามกันดูครับผม วันนี้ก็มากับเจ้าด่างเช่นเคยครับ บักด่างบักเกาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาต้นใส่นกครับวันนี้ผมจะต่อกิ่งครับ โอเคครับผมนู่นครับมันขันอยู่นู่นครับ บ้านเขานู่นครับ ต่ำลงไปหาเบิ้งครับหาเบิ้งมันสิขันบ่ครับ มาแก้มือครับมาแก้มือ ดีใจได้ออกกรงบินปุ้นเลยครับ เปลี่ยนเสียกใหม่พร้อมครับเบิ้งสิหมานบ่มันนี่ จักสิขันบ่ขันครับคนแตกสวดสวดอยู่ คนกับปานเอาบุญพี่น้องเอ้ย อืมอืม ไม่เอามัน เอาเงาดูลูก เรียบร้อยครับเรียบร้อยแต้มที่สามครับ อย่างให้อีกแล้วครับให้บวกโพครับ อารมณ์ดีครับตัวนี้ครับแต่เสียงเบาไปหน่อยครับ มีแดดครับเอาเลยครับเจ้าด่างครับ แจ๋วแจ๋วครับวันนี้ก็หมานอีกแล้วครับ เอาลุงเอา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  เอา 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 เจ้าด่างเป็นนกไทยครับ อาจจะตีไม่เก่งครับ แต่ต่อกิ่งเป็นสองรองใครแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับโอเคครับ นี่ครับ สวยๆครับ แก่มือเมื่อวานครับลงดินไม่ติดมอเตอร์ไซค์จะเหยียบนกต่อผมครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มันๆครับเฮงๆรวยๆครับ สำหรับการติดตามกันดูครับผม ยี่สิบเอ็ดนาทีครับตัวนี้ขอบคุณครับผม